สวัสดีครับผมกิจกรรมดีๆที่มีในสวนวันนี้ก็คือการปลูกมันเทศในช่วงหน้าแล้งนะครับวันที่ผมทำคลิปก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เลยนะครับ ก็ได้ทำการขยายปลูกมันเทศ ตามสโลแกนภาพหน้าปกเลยครับปลูกมันเทศให้ได้ผลผลิตสูงขายได้ราคาดีด้วยนะครับอยากปลูกให้ขายได้ราคาดีก็ต้องปลูกช่วงที่คนไม่ปลูกครับ ก็คือช่วงนี้เลยช่วงเดือนเมษาพฤษภานี่แหละ เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยเขาจะปลูกมันสำปะหลังเขาจะปลูกข้าวโพดกันส่วนน้อยถึงจะปลูกมันเทศนะครับซึ่งผลผลิตจะออกในช่วง หลังปลูกประมาณสองเดือนเศษนะครับก็คือ ช่วงเดือนมิถุนากรกฎาคมช่วงนี้ถือว่าราคาดีถ้าปลูกได้ในช่วงนี้นะครับ ซึ่งการปลูกของผมเนี่ย จะเลือกยอดที่มีอายุ ประมาณเดือนเศษนะครับเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะยอดต้องมีรากแบบนี้นะครับแบบที่ผมชี้ให้ดูนี่แหละ เสร็จแล้วก็ตัดยอดมานะครับตัดยอดริดใบออกยาวประมาณสักยี่สิบเซนนะครับริดใบออกแค่ใบสองใบพอ ซึ่งผมจะใช้เทปน้ำหยด ยี่สิบ มิล แล้วก็สามสิบ มิลนะครับก็วางสายน้ำหยดไปก่อน จากนั้นก็เอามันเทศเนี่ยไปเสียบลงไปง่ายๆแค่นี้เองครับ ปลูกมันเทศจากยอดนะครับ ซึ่งหัวของมันเทศเนี่ยจะออกในช่วงข้อตานะครับออกตามรากนั่นแหละรากก็จะเปลี่ยนเป็นหัวเหมือนมันสำปะหลังนั่นแหละแต่ต้องมีการบำรุงดินก่อนนะครับการที่จะได้ผลผลิตสูงเนี่ยซึ่งผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะในการเตรียมแปลงผมจะโรยด้วยขี้เถ้าจากเตาถ่านแค่นั้นเองแล้วก็มีการวางระบบน้ำแบบนี้แหละซึ่งมันเทศเนี่ย อันที่จริงเนี่ยมันปลูกง่ายเราไม่ต้องวางระบบน้ำก็ได้ถ้าปลูกในช่วงหน้าฝนนะครับแต่ที่ผมปลูกเนี่ยเป็นช่วงเดือนเมษายนก็ต้องมีการวางระบบน้ำนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เต็มรูปแบบนะครับสามารถวางระบบน้ำได้เทปน้ำหยดก็เป็นเทปน้ำหยดเก่าจากแปลงมันสำปะหลังนั่นแหละเอามาวางใหม่ซึ่งในการปลูกการดูแลเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยต่อจากนี้ก็แค่รอเก็บผลผลิตแค่นั้นเองซึ่งก็มีการฉีดพ่นด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยเป็นระยะนะครับทุกสิบวันประมาณนี้แหละจบเลยไม่ทำอะไรอีกเพียงรักษาความชื้นเอาไว้และนี่ก็คือผลผลิตที่ปลูกไปเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับก็เก็บไปหลายรุ่นแล้วนะได้ผลผลิตเยอะมากซึ่งระยะห่างก็มีความสำคัญนะครับถ้าดินดีเนี่ยให้ใช้เทปน้ำหยดสักสามสิบเซนนะครับแต่ถ้าดินไม่ค่อยดีเนี่ยก็เทปน้ำหยดยี่สิบเซนก็พอได้แปลงนี้ปลูกแบบยกร่องส่วนอีกแปลงเนี่ยก็ปลูกแบบง่ายๆเลยไม่ต้องยกร่องแต่ต้องมีการไถให้ดินฟูขึ้นซะหน่อยนะครับเคล็ดลับสำคัญก็คือการเลือกยอดพันธุ์ ยอดพันธุ์ดีต้องมีรากด้วยแล้วก็มีอายุไม่ต่ำกว่าเดือนครึ่งนะครับ และก็ตัดยาวสักประมาณยี่สิบเซน สิบห้าถึงยี่สิบเซนประมาณนี้แล้วก็มีการวางระบบน้ำแล้วก็มีการบำรุงดินแค่นั้นเองครับ ก็จะได้ผลผลิตสูงโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งปุ๋ยเคมีเลย เหมือนผลผลิตที่เห็นอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับเป็นผลผลิตที่ออกมาจากสวน ก็ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม